กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอน ป้าเอ้ยมีแต่ห้อยตีนกวาง เอาเอาเซ็ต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 
ใช้หนีหา
มันเป็นอะไร ดอกมันเถาติ
อืม สั้นออกบ่
ยังบ่ทันเบิ่งเขา
ย่างผู้เป็นยัง
ยังไม่ต้องพูดแห่งเถาปะจัก
ยัง
มาเบิ่งดอกแค
ยังบ่กลัว
มีแต่ห้อยตีนกวาง
จะจับหมูโลกเนาะ
สวนนี่ได้นี่ไปนี่กะ มันเถาไปแล้วดอกแค่นะ ส่วนมันเป็นใหม่ๆนะส่วนนะ
เหลือง
ไหนมันเหลืองหมดเลย ใครแน่อยู่ดอกนานฮะวะที่สั้นๆเนาะ
บ่ต้องไปสั้นเอาตัวนั้น เอาแล้วบักพักกิเล็กบ่แม่น
ผักขี้เหล็ก <laughs> ว่าบ่
ไม่เก็บไปต้มนะอ่อนเด้อเนาะ
ผักขี้เหล็กก็สิบ่มาเกิดที่พี่
ดอกกุหลาบเต็มห้อง
มันกินได้บ่เนาะอันนี้ผักหญ้าแถวนี้
เป็นไม่ได้สะออนสะออนดอกกุหลาบ หอมดี เจ้ามีกิโลเนาะ เอาบอกไปเรื่อยๆ
ใส่
เออนี่มันบ่
แม่นแม่นบ่กล้วยจีหล่อพี่น้อง
บ่จิโลบ่จิลีด
เพิ่นว่ากล้วยจีหล่อจ้ะ มันก็มีจีหล่ออยู่บ่อยู่เมืองนอกนี่เฮ้ย อยู่เกาหลีนี่ฮะ
วันดี
สตรอเบอรี่ <laughs> เฮ้ย ใส่เอื้อย
นี่เด้นี่สตรอเบอรี่หน่อยนี่
เออมันก็เป็นตลอดอยู่คะแนวนี่
นี่นี่ลูกนึงนี่
เอ้า นี่นะนี่พี่น้อง ยากมากบ่เห็นซีมด้วย
บุก
เขาบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าบ่
ฉีดที่แล้วนี่
ซีมเบิ่ง อืม
หวานบ่เป็นไร
ซื่อๆอยู่ <laughs> มันแม่นบ่
เอ้า
มันแม่นอยู่กินติตายก็ตาย
ตายตายตายเป็นกันไป
กินแล้วเขากินแล้ว ตายก็ตายนำกัน
มันก็บ่มีรสชาติ
ซื่อๆอยู่ หักต้นมักสตรอเบอรี่คือสตรอเบอรี่นี่
อืม จำพ่อเขาบ่เอาเนาะ
มาเถอะมันเกิดเองค่ะเนี่ย
เนาะ เลยบ่ในมัน
มันเหือเนี่ย
ว่าไปปลูกบ่
แบบแบบนั้นอันนาอันนะเฮาหั่นเด้ แต่ว่าคือสตรอเบอรี่เด้อหั่นเด้
อืม
อืม
กุหลาบน้ำ
แม่นติเอื้อสตรอเบอรี่
แม่นสตรอเบอรี่น้อยนี่ได้เม็ดในมันนี่อยู่ข้างนอกนี่
อืม
สตรอเบอรี่ป่าบ่ฮึ
แม่นบ่เอื้อย
อืม
บ่ตายติเนาะ
เราบ่มีรสชาติเนาะ โทรศัพท์กันได้กับโทรศัพท์หลุดมือ
<laughs> จะกินอยู่
กิน
เออใครอยู่ เฮ้ยต้องกินอยู่
เบิ่งเฮาได้
<laughs> ตายสองคน
เอาแต่ดอกมันบ่มีบ่
แล้วมันบ่ได้ออกได้จ้ะ
เจ้าบ่มี
เออหมูปิดมาถีบนะเฮ้ยนี่
เออเองว่าเองสิถือไปแหละ <laughs> หมัวบ่แซ่บ
หมูคือบ่กินเฮ้ย
หมัวบ่แซ่บเองกับเลยบ่กิน
มันแม่นบ่ ฮะ สิบ่ตายสองคน
เอาเอาเป็นดอกมันบ่หรือเอาเป็นใบมัน
เอื้อย มันคือคิวๆ
สตรอเบอรี่ป่า
<laughs>
สตรอเบอรี่ป่า
เออสตรอเบอรี่ป่าเนาะ
เออใจ
เอาไปยังตี <laughs> ลูกยังน้อยอยู่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง สั้นมันก็บ่ออกมันแห้งมันสิแห้ง
โอ้ยนี่นะแนวเขาเจ้าเพียกอะนะ เย็นกวงเขาสวนเรา
ไปไม่ดังเลยไปก็มี
เก็บผักอ่า
มันคือเน่า
เฮ้ยนี่ทางไหนพี่ งามอยู่ งางาตัวเทิงนี่เนาะก็มันก่อลงมาได้ มันตัวดำบ่ค่อยลายปานใด มันคูอยู่เอ้ย
บ่ สั้นบักแห้งมันก็บ่ขู่ของมันแห้งไปเลยนี่มันสิแห้ง
มันเป็นแหงเลยบ่
อืม
มันมันมาเอาไปลวกมันก็ได้อีดอกซ้ำนี่นะ
ใบมันก็กินได้ตัวเนาะ
จักแหล้ว
กินดอกมันก็ได้กินใบ
ใครกินก่อนแล้วบอกหน่อยเด้อ <laughs> เองบ่กล้าดอก
อะ เอ็งสิกินดอกเฮ้ยโอ้โตก็เก็บเอาดีๆทีเฮ้ย
เองบ่กล้าดอก
เก็บเอาไปยังใบมันน้ำ
เอาเดี๋ยวว่าเอาไปลวก
เอาแต่ดอกมัน
นี่ อือ
กินอันนั้นแล้ว
งามเลย
แต่เฮาวิ่งเวียนหัวก็เบิ่งเฮาเด้อ
<laughs> แสดงว่าเป็นน้ำสตรอเบอรี่
จักสิจะโตหรือจักสิเป็นดอกแค
คันเฮาวิ่งเวียนเฮาอยากขี่อยากหาก็เบิ่งเฮาเลยเด้อ
หากอะเวียนชีวิตเวียนหัวเลย <laughs> เป็นอยากขี่อยากหาก ทุ่งมือก็จนขาด
ปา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  พอบ่
เก็บเอาสิละลายแหน่ เถื่อมันแซ่บอะโอ้ยเสียดายเลยเผื่อจะไปพ่อหล่นเบิดเลยพอว่า
มันเบิดอะไรตอนนี้
บ่เน่าดอกสันนี้ไปลวกมันก็ได้แหละ
ไม่ก็ไม่เทิง ก็นี่นี่งามนี่งาม
อ่าสตรอเบอรี่เฮาก็ลองก่อนหมู่แหละอันนี้เฮาก็สิเป็นผู้ลองดอก
มันก็จะอยากลอง เขาบ่ถึงเว้ย
นี่นะนี่ นะนี่
มันบ่ถึงมันเสีย หมด หมดดินมันดินมันสิกัด มันสิกัด อืม คนมือแรง
ทั้งเทิงบ่งามอยู่มันน่ะโค เด็ดดอกองุ่นพี่น้องเลย ตอนนี้ก็คือเวลาพักเที่ยงพักกินข้าวหนึ่งชั่วโมง ถ้าขึ้นสิบสองโมงก็บ่ายโมงพู้นแหละลง หมายถึงว่าเราถอดถุงมือนี่เด็ดง่ายง่าย
พ่อบอก
ไวพร้อม เฮ้ยถ้าถอดถุงมือเด็ดง่ายง่ายกรอบกรอบ อันนี้ เด็ดง่ายง่ายกรอบกรอบเบื่อถ้าถอดถุงมือน่ะ ขนาดน่ะ
ย่านเล็บมืออันดำคือว่า
บ่ย่างแล้วเล็บมือ
ธรรมดา
เปิดประสบการณ์ใหม่พี่น้องเอ้ยหล่อป่าดอกแค่ก็ได้อ่าลิ้นหมากเอียงสตรอเบอรี่ก็ซิมไปแล้วจักแม่นบ่แม่น
หมากอันนี้ก็สิชิม
หมากอันนี้ยังบ่กล้าซิมสิเก็บมื้อให้เขาเบิ่งเพราะว่า เทื่อว่ากินได้หั้นนะ
เนาะบ่ได้ก็ชิม
กินบ่ได้ก็ถิ้มป๊าดกอยู่เด้อเอื้อยทางเทิงน่ะ
อืมแม่นมื้ออื่นเราได้มาอีกแน่ๆ
ใครอยู่คันมื้ออื่นได้มาอีก
มื้อแลงสิได้คนหนึ่งก็บ่รู้นี่เบิ่งนี่ ยังหลายอยู่แท้ สองเฒ่าก็สิบ่เฮ็ดติเนาะ
หมากม่อนก็ซิมแล้ว
โอ้ยงู
อือ
แต่งูตาย
อยู่เกาหลีก็มีงูเนาะ
อืม
ห่วยอะจงอางบ่นี่ ขาวดำนี่เอื้อย
แม่นบ่เว้ย
เออจงอางเด้อนี่ มันเป็นมันเป็นโซงเป็นป่าแถวนี้เนาะ ไหนเอื้อย
เออ
กวางตายอันนี้เด้อนี่นะนี่ กระดูกนี่นะกองอยู่นี่
เอ้ยแม่นเลยนี่
นี่นะนี่ตัวบักใหญ่หนึ่ง
อืม
นะมีแต่กระดูกกวาง
เวลามันติดแล้วมันออกบ่ได้มันตายบ่ได้มีใครมาเบิ่งนี่
อืม อืม มันลงมาแล้วมันติดด่าง
พ่อมันก็จะเอาด่างมันนี่
ป๊าด
มันแก้ว
มะเขือเทศได้อฮะเนาะ
อืม
งามอีหลีเพิ่นปลูก
ผสมผสาน
ต้นน่ะเพิ่นหว่านงา อันนี้มันแก้ว ไปหาเลาะ อันนี้เฮ้า หม้องพัก หม้องพักกินข้าวคนงาน ว่าเห็นซากอ่ากวางตาย มีแต่กระดูกกองอยู่ คือสิตัวใหญ่ กระดูกบักใหญ่บักใหญ่
มาเด้อมาเด้อทุกคนกินหมักแตง กินข้าวสวนเลย พังเสียงกรอบคัก หวานฉ่ำ หวานคักขนาด เห็ดหมักแตงก็กินหมักแตง เลิกงานเร็วมื้อนี้ หมักแตงนี่กินได้เบิดใน มาปิดประตู เลยนั่งใส่เลยจ้ะ